พาเที่ยวค่ะโกโก้อาบน้ำตายละบัน ไปไป มาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยไปไปไปมุดลงไปเจ้า อ่ะมุดปอดปอดอยู่ในน้ำค่ะโกโก้ อ่ะ ไอ้ขึ้นรถแล้วกลับบ้านแล้ว มึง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 มานี่ มานี่มานี่มานี่มาขึ้นรถแล้วสิกลับบ้านแล้วแล้ว มา หมุนหมดละป้าเข่ามามามา ขึ้นรถกลับบ้านแล้วไปไปขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยเดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วมานี่โกโก้ ขึ้นรถเลยลูกอ่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยจะพากลับบ้านแล้วค่ะอ่ะไปขึ้นไป ขึ้นไปเร็วขึ้นไป โกโก้ขึ้นไปแล้ว อ่าโกโก้ขึ้นซาเล้งค่ะเมื่อนี้เมื่อนี้โกโก้มาหน้าอ่ะพี่น้อง อ่านั่งลงเลยนั่งเลยเลยลูกอ่าจะกลับบ้านแล้วโกโก้จะกลับบ้านแล้ว อ่า นี่โกโก้ไปเก็บเห็ดค่ะ เมื่อนี้มาหน้าโกโก้ไปเก็บเห็ดค่ะเพิ่งกลับมา อืม นี่ได้เห็ดอะไรโกโก้ นี่เห็ดเผิงคาไล่ค่ะ อ่านี่เห็ดตะไคร้พี่น้อง โกโก้ไปเก็บเห็ดเผิงมามั้งหันโอ้ยไปเก็บในดอนหมดค่ะดอน นี่ค่ะ มามามา ไปยามป่าค่ะบ้านโอ้ยดูคักดูเนี่ยไปขึ้นไปเลยขึ้นขึ้นเลยแล้วไปอาบน้ำอีกบ้านเล่นน้ำเมิดมือพี่น้องเอ้ย พ่อน้ำบ่ได้อ่ะ อ่ะ ไปเอา คุณ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง อ่ะ อ่ะไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยอ่ะขึ้นเลย ขึ้นขึ้นขึ้นไปไปขึ้นไปนั่งเลย ขึ้นเลยนั่งเลยแล้ว นั่งเลย มาขึ้นมา ขึ้นมาอ่าเตรียมจะกลับบ้านแล้วโกโก้อ่านั่งเลยลูกนั่งเลยเลย เออมาขี่ขันค่ะมาหน้าคู่มือคู่มือมากเล่นน้ำกับพี่น้อง สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะโกโก้ อ่ามองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อย สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะบ๊ายบาย love love โกโก้ อ่า